ผู้ประนีประนอมประจำศาลแรงงานภาคสามจังหวัดนครราชสีมาครับ รางวัลปรัชญานินะครับ นะครับ แสดงความยินดีกับทุกท่านด้วยนะครับ ดร.ประชาเทพพานิชครับ เด็กหญิงชันนิชาปัญญานุชิต ผ่านเครื่องเติมอากาศนะฮะเพราะว่าหน้ากาก เอ็น เก้าสิบห้า บางทีใส่แล้วมันหายใจลำบากนิดนึงนะครับ ธนรุ่งเรืองเดชนายกเทศมนตรีตำบลฮออำเภอขุนตาลจังหวัดเชียงรายครับ บริษัทมั่งมีเก้าสิบเก้าจำกัดครับ คุณบ้านผู้บริหารแบรนด์เบเน่ บริษัท บี เค อสิริจินดากรครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท เค เอ็ม บี อินเตอร์กรุ๊ปอสิริจินดากรครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท เค เอ็ม บี อินเตอร์กรุ๊ป คุณมานา คุณวันทลาผ่านคำครับห้างหุ้นส่วนจำกัดวิสาหกิจชุมชนบ้านหาดไก่ต้อยแบรนด์วันทาเม็ดมะม่วงหิมพานต์ครับ ครับ
นะ
ก็การจัดงานนี้ เราจัดกันอย่างต่อเนื่องแต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือเป้าหมายที่เรามุ่งมั่นในการที่จะส่งเสริมสังคมส่งเสริมบุคคล
ค่ะ
ที่เป็นแบบอย่าง เป็นตัวนำที่ดีที่จะเป็นกำลังสำคัญในการขับเคลื่อนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคม และก็ประเทศชาติ การให้รางวัลแก่บุคคล หลากหลายอาชีพทั้งเป็นบุคคลที่มีความรู้ความสามารถประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานแล้ว หลายท่านก็ยังทำคุณประโยชน์ต่อสังคมรวมไปถึง ในส่วนของการส่งเสริมธุรกิจและเศรษฐกิจซึ่งจะมี พี่น้อง ชาวกัมพูชาแล้วก็ประเทศลาวเพื่อนบ้านมารับรางวัลวันนี้หลายท่านครับก็เป็นการรณรงค์เพื่อให้เกิดการทำดีแล้วก็เป็นกำลังใจกับทุกทุกด้านที่ ทำดีแล้วก็เป็นตัวอย่างที่ดีประสบความสำเร็จครับ
ถ้าเราทำดีแล้วเนี่ยเราก็จะเจอแต่คนดีเข้ามาใช่ไหมวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเอ่อ
ครับ
องค์กรที่เข้ามาก็คือคุณประชากับคุณเล็กค่ะ
ครับ
ซึ่ง
ก็ถือว่าเป็น
นิมิตหมาย
นักนักบริหาร
ค่ะ
แน่นอนว่ามาถึงจุดนี้ได้ก็ต้องมีการบริหารการจัดการที่ดีอย่างน้อยก็ต้องมีหลักจริยธรรมคุณธรรมหลักธรรมาธิบาลในการบริหารการจัดการ ก็สมควรที่จะเป็นแบบอย่าง ให้กับคน รุ่นใหม่ แล้วก็คนที่ อาจจะ ท้อแท้ จะได้มีกำลังใจว่ายังมีหลายหลายคนที่เขามองเห็นถึงแล้วก็ให้กำลังใจอยู่ครับ
ค่ะ แล้วก็ ก็คือจริงๆแล้ววันนี้ก็เหมือนเหมือนทุกครั้งที่บอกว่าภูมิใจเพราะว่าท่านดรท่านทำจริงนะ เพราะว่าเวลาแต่ละครั้งพอรับรางวัลเสร็จแล้วท่านก็จะมีการแจกผ้าห่มหรือลงพื้นที่ในการที่ส่งตัวแทนหรืออาจจะไปเองบ้างนะ ก็ถือว่าเป็นบุญที่ยิ่งใหญ่ที่เราเป็นสะพานบุญในการที่มาร่วมก็ถือว่าเป็นโครงการที่น่าสนับสนุน จริงๆก็คือท่านดรอำนาจเนี่ยท่านทำรางวัลเนี่ยตั้งแต่ นานมากแล้ว อันนี้ครั้งที่สิบหกแต่ว่ามีเยอะหลายองค์กรใช่ไหมคะหลาย
สองร้อยสามสิบสามองค์กร
อืมแล้ว
ที่เป็นสมาคมมูลนิธิและชมรมต่างๆครับ
แล้วก็สำคัญที่สุดก็คือท่านดรเนี่ยท่านจะเก่งหลายด้าน โดยเฉพาะ สายบุญทางด้าน ธรรมธรรมะธรรโม คือถ้าถ้าบังเกิดว่าท่านไม่ได้อยู่ในงานท่านก็จะใส่แต่ชุดขาว ซึ่งจะเป็น เหมือนเหมือนกับคุณประชาแล้วก็คุณเล็ก ก็เลยเรามีความรู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยที่มันเกิดขึ้นอ่ะมันมันไม่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ คือถ้าถ้าบังเกิดเราไม่ไม่ได้สร้างบุญหรือว่าอดีตชาติไม่เคยร่วมบุญกันนะสิ่งเหล่านี้จะไม่เกิด แล้วก็ถือว่าทุกคนที่อยู่ตรงเนี้ยเป็นคนที่ปฏิบัติ โดยเฉพาะคนที่อยู่ในศีลนะก็ดีใจค่ะสำหรับในการที่ได้สนับสนุนท่านดรและท่านดรก็เป็นผู้หนึ่งในการที่อยู่ในข้ามหมวดของวงการในประเทศไทยเราที่มีชื่อเสียงนะแล้วก็คุณประชาเนี่ยท่านก็เอ่อผอฟ้าช่วยคดีชาวบ้านต่อเนื่องมาเช่าสัญญาณใช่ใช่ใช่เช่าสัญ
กัลยาณ กัลยาณมิตรค่ะ
ใช่เช่าสัญญาณมาต่อเนื่องนะ ซึ่งคุณประชาและก็คุณเล็กเนี่ยจะเป็นผู้ที่อยู่ในในศีลและสายบุญ พอศีลเท่ากันเนี่ยก็สามารถเดินด้วยกันได้ เพราะว่าสิ่งสำคัญผอเนี่ยเป็นคนที่ทุ่มเท ทุ่มเทกับการที่ช่วยเหลือผู้คน ไม่ฉะนั้นเนี่ย บางช่วงจังหวะชีวิตเนี่ยมันมีขึ้นมีลง เพราะเราต้องทุ่มเทกับสิ่งเหล่านี้ แต่เมื่อเราเป็นคนดีเราจงมั่นใจในสิ่งที่เราทำ เพราะเราก็จะมีคนดีเข้ามาคอยดูแล ดูแลและช่วยเหลือเรา ไม่ฉะนั้นถ้าเราเป็นคนดีเราจะอยู่ที่ไหนเราก็อยู่ได้ใช่ไหมคะ อยู่ตรงจุดไหนก็อยู่ได้อย่างเขาเรียกว่าเชิดหน้าชูตาได้ แม้ว่าบางครั้งมันจะเหนื่อย แต่ก็อย่าท้อนะ เหมือนกับที่ท่านดรเนี่ยท่านก็ไม่ท้อ เราก็ไม่ท้อ งั้นเราก็จะดึงดูดคนดีเข้ามาเรื่อยๆ และท่านดรก็จะประกวดพระวันที่เท่าไหร่นะ
วันที่สิบห้า สิบหก
สิบห้า สิบหกสองวัน
กรกฎาคมครับ
ของของเดือนนี้นะที่ไหนนะ
ครับที่ ห้าง วิเวอร์พลาซ่าที่นนทบุรีครับ
ก็คือเป็นการอนุรักษ์พระเครื่องพระแท้
ครับ
ให้สู่สังคมไทยนั่นแหละค่ะก็ฝากด้วยนะคุณประชามีอะไรให้พูดนิดนึง
สั้นๆนิดเดียวครับก็คือผมมาร่วมงานวันนี้นะฮะก็เป็นงานที่ทรงเกียรตินะครับเอ่อเป็นงานที่เรียกว่าเราภาคภูมิใจนะครับแล้วก็เป็นการชื่นชมนะครับเอ่อบุคคลตัวอย่างบุคคลที่มีคุณสมบัติที่ควรจะยกย่องเชิดชูนะครับแล้วก็ให้กำลังใจนะครับกับหลายๆหน่วยงานหลายๆบุคคลหลายๆองค์กรนะครับงานนี้เป็นงานที่เอ่อเรียกว่าจัดแล้วเกิดประโยชน์สร้างสรรค์สังคมแล้วก็ให้กำลังใจกับคนในสังคมนะครับแล้วก็เป็นการเฟ้นหาคนดีแบบอย่างให้กับคนในสังคมให้กับทั้งผู้ใหญ่ทั้งเด็กทั้งเยาวชนได้เห็นแบบอย่างที่ดีว่าในสังคมไทยเนี่ยก็ยังมีบุคคลที่เป็นต้นแบบเป็นเป็นแบบอย่างในการทำความดีความงามทำคุณประโยชน์ให้กับสังคมแล้วก็ประเทศชาติครับขอบคุณมาก
ก็กราบขอบพระคุณดรอำนาจมากๆนะคะ แล้วก็ผอฟ้านะคะ ที่ให้มีกิจกรรมดีๆอย่างนี้ขึ้นมาช่วย ส่งเสริมแล้วก็ให้กำลังใจกับคนที่ทำดีในสังคม เพราะตอนนี้คนก็จะได้นึกว่าอ๋อรู้ว่าทำดีต้องได้ดีนะคะ แล้วก็เป็นกำขวัญและกำลังใจให้กับคนที่ทำความดียิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะกราบขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบพระคุณคุณเล็กค่ะขอบพระคุณคุณประชาขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณสื่อมวล
ค่ะ